สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับอีฟซ่ากินแซ่บอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้เราก็ได้ปลาแซลมอน แล้วก็ปูไข่ดองมาหนึ่งตัว แล้วก็ปูม้าเนาะค่ะ ปูไข่ดองหนึ่งตัวนี่ก็สามร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนสดๆเนาะจ้ะ แล้วก็ผักแกล้ม มาเลยจ้ะพี่น้องเฮา มื้อนี้เรามาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้คิดอยากแรงพี่น้อง บ่ได้อัดคลิปมาหลายมื้อ มื้อนี้ขอจวดๆจักหน่อย ขอห่อเลยค่ะ อืม ปลาแซลมอน ชิ้นใหญ่มากแม่ อืม อืม แซ่บมาก ปูม้าก็ไข่นะคะวันนี้ อืม <coughs> ปูม้าก็แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก้ามปูไข่ดอง เป็นตาหวานแรง โอ้ย เนื้อหลายคัก อืม หวานพี่น้อง เขาดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ เขาดองมาแล้ว อืม ไว้กินทีหลัง มันแทะไม่ออก ปลาแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ เอฟเอฟ นี่พี่น้อง อืม หมานี่ซื้อมาจะว่าเหี่ยวเนาะ อืม น้ำไปกองใส่หมดเนาะ อืม ยังน้ำไปข้างหน้า ราดมือไป ต้องขอประทานโทษคนที่บ่กินดิบนะคะ อืม ขอหอยกันพี่น้อง นี่นะเดี๋ยวรอบนี้เอาชิ้นเล็กๆก่อนนะ ดูสิพี่น้อง แซ่บมากเลยนะ อืม แซ่บมากแซ่บเวอร์ อืม อืม ปูม้ายังหวานดีคือเก่าพี่น้อง ต่อให้นานแค่ไหนก็ยังหวานเหมือนเดิม ยังแซ่บเหมือนเดิม นะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ใส่สองชิ้นไปเลยค่ะ อืม เผ็ดเผ็ดจวดจวดไปเลย อืม มันเผ็ดมันจวดมากเนี่ย ใหญ่มาก อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม แซลมอนฉ่ำๆ อืม อยากสดน้ำปลาแดกพี่น้องแค่มันก่อน อืม อืม มาลองปูไข่ดองกันเลย อืม เขาดองมาแล้วอันนี้มันก็จะออกหวานๆนะคะ มันจะออกหวานๆจังไหมพี่น้อง เขาดองซีอิ๊วเกาหลี สูน้ำปลาแดกเข้าไปได้คือเก่าล่ะ น้ำปลาแดกอ่ะ อืม ปูไข่ต้องเป็นปูสด ถึงจะทำอร่อย อันนี้เขาดองมาแล้ว อืม หวาน อืม เสียข้างเลยพี่น้อง ผัก กรอบดีมาก กรอบดีค่ะ อุ้ย นี่สบีใส่ตาคน แซลมอนลงไป ปลาแดกตามด้วย ห่อ อืม แซ่บพี่น้อง อืม เอาน้ำเลยบ่ อืม หวานเนี่ยปู เขาดองมาแล้ว อืมวันนี้กินเกือบหมดเลย กินเกือบหมดพี่น้อง สงสัยหิว มาพี่น้องแซลมอนคำใหญ่ๆคำสุดท้าย คำสุดท้ายคำใหญ่ๆตาสวดไปเลย มาจ้า งอกับสิบ่ได้เอา อือหือ ไปแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีฟซ่ากินแซ่บแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า ขอประทานโทษคนที่บ่กินดิบนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม